ของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครนะคะวัตถุดิบสำคัญมีอะไรบ้างคะ
มีใบชะครามและปูไข่
แล้ววัตถุดิบหลักพวกนี้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ
เอาอย่างเดียวหรือเอาทุกอย่าง
เอาอย่างเดียวนะคะเมนูแบบว่าเด็ดของที่นี่เลยที่แบบมาสมุทรสาครต้องกิน
แกงคั่วใบชะครามปูไข่อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาคร
ลุงลองแนะนำตัวเองหน่อยค่ะให้หนูรู้จัก
ผมครับนายเกษมศักดิ์ยุติเจ้าของร้านอาหารไผ่เป็นประธานชมรม ของจังหวัดสมุทรสาคร ภูมิปัญญาคนโบราณ สมัยก่อนก็จะออก ไปจับปูจับปลาตามป่าชายเลน ขากลับ ก็จะหาพืชผักก็มีใบชะครามเกิดขึ้น ตามทุ่งนาเกลือ แล้วก็เก็บมาทำอาหาร เพื่อจะมาแกงคั่วใบชะครามกับปูไข่ที่ได้มาจากทะเล วัตถุดิบหาได้ตามท้องถิ่นในมหาชัยมี ใบชะครามปูไข่พริกแห้งกระเทียมกะปิเกลือเป็นวัตถุดิบนำผสมรวมกัน และนำไปแกง ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ที่สดใหม่เช่นใบชะครามปูไข่แน่นรสชาติจะอร่อยหรือไม่อร่อย ก็ต้องใส่ใจไปด้วย
แล้วอย่างใบชะครามนะคะลุงมีเคล็ดลับในการเลือกที่จะมาเอามาทำอาหารไหมคะ
เลือกเอายอดอ่อนๆสดใหม่ๆนำมาลวกน้ำแล้วก็แช่น้ำเย็นแล้วก็ปรุงเป็นอาหารได้
ค่ะแล้วปูไข่นะคะถ้าหนูอยากได้ปูไข่ที่แบบมีไข่แน่นๆลุงมีเคล็ดลับการเลือกไหมคะ
การเลือกปูไข่เลือกกระดองกระเดิดกระเดิด และกดตรงกระดองว่าแข็ง นั่นแหละปูไข่แน่น ตั้งกระทะเปิดไฟใส่พริกแกงคั่ว นำกะทิลงไปเคี่ยวให้เดือด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำกะทิอีกหนึ่งครั้ง เคี่ยวให้แตกมัน ปรุงรส
มีเรื่องราวปะ
ใส่ปูทะเล พอเดือดใส่ ใบชะครามลงไป เติมน้ำกะทิ ขอเชิญนักท่องเที่ยว นักชิมทั้งหลายมาชิมแกง คั่วชะครามปูไข่ได้ที่จังหวัดสมุทรสาครตามร้านอาหารทั่วไปของชมรมจังหวัดสมุทรสาคร